และน้องกรีนอีก
แบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องถามเขาก่อนว่ามาทำไมก่อน
มาอ่ะ
กล้องพร้อมนะคะจับเลยค่ะพี่หอยค่ะ
พร้อม ฉีเคอะกำกับสมแมวถ่ายภาพเชิญ
ต้องถามว่ามาทำไมแล้วก็จะตอบ
ก็สมมติถามว่ามาทำไมก็
มามาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามก่อน มาทำไม
ก็มาหาผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยเราจะมี
อยากจะนิ้วจิ้มตา
ไม่ตอนแรกหนูก็เล่นไม่ได้นะคะคือตอนแรกหนูบอกว่าหนูแบบไม่ถนัดกับบทแบบนี้ปกติที่ผ่านมาจะเล่นแบบสู้ชีวิตโอ้ยไถนาทำนาทำนู่นทำไถบ้าน
ดราม่า
เธอรับบทหนักมาโดยตลอด
ไม่เคย
มีบทบาทมีบทบาท
ไม่เคยใส่ส้นสูงแต่งตัวรัดรูปแบบ
เซ็กซี่
เรือนร่างอะไรขนาดนี้ค่ะแล้วก็ดูแบบแต่งคือทำทำผมแบบเป็นลุคตลอดใครจะบ้าตื่นนอนมาทำผมเป็นลุคแต่เรื่องนี้เอมมี่ทำค่ะ
เอมมี่ทำ
เอมมี่ทำตลอดซึ่งคนนี้คือคนที่แบบอยากให้เราเปลี่ยนลุค
พี่ชีเกอร์เรา
ใช่แล้วพี่ตอนแรกตอนแรกถามถามด้วยตอนแรกพี่ก็เล่นไม่ค่อยได้เนาะ
แล้วแล้วแล้วทำไมถึงเล่นได้
คือผมเห็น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 เขาผมผมว่าตาเขาว่าได้ผมก็พยายามปรับกันก็บอกกรีนก็ทำแบบ อะไรอย่างเงี้ย
เออเอออันนี้อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนตาเป็นคนตาเป็นต้อต้อ
คือผมบอกเขาตั้งแต่แรกว่าผมผมผมอยากเปลี่ยนลุคเขา ผมผมคิดว่าด้วยด้วยลักษณะคือเขาเป็นคนมีความสามารถสูงข้างในโดยเฉพาะข้างในนะครับแล้วก็จังหวะจากโคนในการเล่นแล้วก็ถ้าเราจะเห็นว่าเสียงคำชื่นชมที่มีกับคุณกรีนตอนนี้ก็คือ ไลฟ์ที่นี่ไม่ได้เป็นไลฟ์แบบ ไลฟ์ที่เป็นคำพูดที่แบบ ที่แค่คำว่ามาหาผู้ชายมันเหมือนสัก คอขาดได้เลย อะไรผู้หญิงคนนั้นที่มาถามตายใช่ไหมครับแล้วก็วิธีหยอด กับ ผู้ชายที่ต้องเล่นกับคุณน้อยในเรื่องอันนี้เขาทำได้ดีมากครับ
จริตจักร้านต่างๆนะคะ
แล้วไลฟ์ไลฟ์จริงไหม
จริงๆตอนแรกดูเหมือนจะร้ายคือคือถ้าเกิดว่าคนอื่นอยากจะเข้ามาคุยกับเราเราจะมีท่ามีการวางมาดซึ่งบางคนรู้สึกว่าเราไม่ค่อย friendly รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเหมือนมีอะไรข้างในตลอดเวลาเนี่ยค่ะแต่พอตอนหลังก็ก็ได้มารู้ความจริงอะไรบางอย่างทำให้เราเปลี่ยน
แล้วเธอไลน์ไหม เธอไลน์ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กูใส่น้ำเงินมาบ้างดีกว่า
วันนี้ก็เปลี่ยนสีพี่
เออพรุ่งนี้ก็หายเลย
ว่าอันนี้นี่เป็นบรรยากาศเบื้องหลังเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่อยากจะเห็นแบบนี้เนี่ยติดตามกันได้เลยนะครับเพราะว่าสนามข่าวเจ็ดสีของเราจะพยายามนี่แหละครับนำเบื้องหลังนำโอ้โหเรื่องราวต่างๆให้เราได้เห็นกันแบบโอ้โหทุกกิจกรรมเลยนะครับอย่าลืมเข้ามากด subscribe กันด้วยนะครับ